ความสำคัญของโปรตีนเนี่ยเรียกได้ว่า เป็นความสำคัญอันดับหนึ่งเลยนะครับถ้าเทียบกับสารอาหารประเภทคาร์โบไฮเดรตแล้วก็ไขมันนะครับถ้าคุณต้องการเปลี่ยนแปลงรูปร่างเนี่ยความสำคัญของโปรตีนมาอันดับหนึ่งที่ผมสอนแต่ถ้าเราต้องการเสริมสร้างประสิทธิภาพในการกีฬาความสำคัญไม่ใช่โปรตีนนะครับเหมือนที่ผมเคยอธิบายไปแล้วจะเป็นส่วนของคาร์โบไฮเดรตเพราะมันสามารถสร้างพลังงานให้เราได้อย่างรวดเร็ว ทีนี้โปรตีนหลายคนอาจจะมองแค่ว่าการที่คุณทานโปรตีนเยอะๆส่งผลในแง่ของการสร้างกล้ามเท่านั้นจริงๆแล้วโปรตีนยังมีประโยชน์อีกมากครับเช่นไหลเป็นส่วนประกอบของเซลล์อื่นๆอวัยวะอื่นๆอีกด้วยเช่น ฮีโมโกลบินของเรานะครับที่ทำหน้าที่ถ่ายออกซิเจนนะครับไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายถ้ามันทำงานไม่ดีความฟิตคุณตกลงแน่นอนนะ รวมทั้งโปรตีนช่วยเพิ่มสิ่งที่เรียกว่า Thermic Effect of Food นะครับคือทำให้เราเผาผลาญสารอาหารได้ดีขึ้นสารอาหารที่เราทานเข้าไปเนี่ยหลักๆมันมีโปรตีนคาร์โบไฮเดรตแล้วก็ไขมันถูกไหมครับแต่ถ้าเกิดคุณทานโปรตีนในสัดส่วนที่สูงร่างกายจะต้องใช้พลังงานในการย่อยโปรตีนสูงถึง ยี่สิบถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นหมายความว่าเมื่อคุณทานโปรตีนไปสักสองร้อยแคลสามร้อยแคลนะครับคุณจะ burn เพิ่มขึ้นอีก ยี่สิบถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของสามร้อยแคลเลย ซึ่งถ้าเทียบกับคาร์โบไฮเดรตแล้วก็ไขมันเนี่ยมัน burn แค่ประมาณ สิบ ถึง สองถึงห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นสำหรับคาร์โบไฮเดรตแล้วก็ไขมันในคนที่ diet โปรตีนยังมีผลในแง่ลดความหิวลงนะครับซึ่งมันเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆเมื่อเรา diet ไปนานเข้านานเข้าเนี่ยสิ่งที่ทุกคนทำให้ล้มเลิกการ diet คือทนไม่ไหวต้องทานเพิ่มนะครับนั่นคือความหิวแต่ถ้าเกิดคุณทานโปรตีนให้พอคุณจะทนความหิวและ diet ต่อไปจนสำเร็จลดไขมันถึงเป้าหมายที่คุณต้องการได้ครับ ปริมาณการทานสูงสุดของโปรตีนเราจะทานสูงสุดได้เท่าไหร่โดยมีงานวิจัยนะครับเขาพบว่าต่อให้คุณทานโปรตีนสูงถึงสี่เท่าของน้ำหนักตัว ยกตัวอย่างนะครับอย่างผมหนักแปดสิบผมถ้าเกิดผมทานสี่เท่าเนี่ยจะตกประมาณสามร้อยกว่ากรัมเลยทีเดียวนะครับบางคนก็กังวลว่ามันจะเกิดผลกระทบต่อไตต่อตับหรือเปล่านะครับซึ่งจริงแล้วเขาก็บอกว่าไม่กระทบแน่นอนแต่งานวิจัยเนี่ยทำในคนที่สุขภาพดีนะครับไม่ได้มีปัญหาเรื่องไตมาก่อนส่วนคนที่มีปัญหาเรื่องไตมาก่อนก็แนะนำว่าอย่าทานเยอะขนาดนั้นนะครับและควรอยู่ในความควบคุมของแพทย์แต่การทานโปรตีนสูงในคนที่สุขภาพดีสามารถที่จะทานได้นะครับซึ่งการที่คุณทานโปรตีนสูงถึงสี่เท่าเนี่ยมันทานได้ก็จริงแต่ความเป็นจริงถ้าเกิดเราทานเยอะขนาดนั้นสิ่งที่จะเกิดขึ้นคือเราจะทานสารอาหารอื่นๆได้ลดลง เพราะฉะนั้นเนี่ยการทานโปรตีนเยอะขนาดนั้นมันก็ไม่ใช่เรื่องดีนะครับเพราะอะไรคุณทานคาร์โบไฮเดรตได้น้อยลงประสิทธิภาพในการเล่น weight cardio ของคุณเนี่ยมันก็ลดลง คุณทานไขมันได้น้อยลงใช่ไหมเพราะคุณไปอัดโปรตีนซะเยอะเลยเนี่ยโควต้าการทานของคุณมัน limit สมมุติมันมี สองพัน แคลคุณจัดโปรตีนไปแล้วเนี่ยพันกว่าแคลเหลือแค่แปดร้อยแคลแบ่งมาคาร์โบไฮเดรตแล้วก็ไขมันมันอาจจะไม่พอนะครับไขมันยังมีประโยชน์ในแง่อะไรบ้างนะครับเช่นทำให้ฮอร์โมนต่างๆในร่างกายของเราเนี่ยทำงานได้ปกติละลายวิตามิน เอ ดี อี เค เป็นส่วนประกอบของเยื่อหุ้มเซลล์เพราะฉะนั้นการทานโปรตีนสูงขนาดนั้นก็อาจจะไม่ใช่เรื่องดี ทีนี้เรามาดูกันว่าทานโปรตีนได้ต่ำสุดเท่าไหร่นะครับ เขาก็มีให้ทดลองนะครับทานโปรตีนเนี่ยสำหรับคนที่สุขภาพดีแล้วเขาไม่ได้เล่นเวทเขาก็ไม่ต้องการโปรตีนเยอะขนาดนั้นนะครับก็แนะนำว่าทานอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดหก บวกลบต่อน้ำหนักตัวเช่น สมมุติว่าผมหนักแปดสิบนะครับแล้วผมไม่ออกกำลังกายเลยผมต้องทานโปรตีนต่ำสุดเท่าไหร่นะครับที่ไม่เกิดผลเสียต่อสุขภาพเนี่ยก็จะอยู่ประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ กรัมแต่ความเป็นจริงแล้วเนี่ยต่อให้เราไม่ได้ออกกำลังกายก็จริงนะครับผมยังคงแนะนำให้ทานโปรตีนขั้นต่ำนะฮะไว้ที่หนึ่งเท่าน้ำหนักตัวอย่างผมหนักแปดสิบก็ประมาณแปดสิบกรัมเป็นต้น เพราะฉะนั้นเนี่ยเราสามารถทานโปรตีนได้ต่ำสุดนะครับประมาณหนึ่งหรือสูงถึงสี่เท่าแล้วเราจะทานเท่าไหร่ดีนะครับเขาก็มีการทำวิจัยอีกนะครับ ถึงแม้งานวิจัยโดยทั่วไปเนี่ยจะพบว่าไม่ว่าคุณจะทานโปรตีนปานกลางหรือคุณจะทานโปรตีนมากนะครับการสร้างกล้ามเนื้อเนี่ยมันไม่ได้แตกต่างกันมากนะครับ เอาเข้าจริงนะครับแต่เรามาดูนะมันก็ยังมีงานวิจัยบางงานวิจัยที่น่าสนใจนะครับเช่นอันนี้ฮะ เขาเปรียบเทียบสองกลุ่มนะครับคือคนที่ไม่ได้เคยออกกำลังกายมาก่อนเลยนะครับ ลดพลังงานจากอาหารลงนะครับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สมมุติว่าตอนแรกเราทานอยู่ สองพัน แคลใช่ไหมพอเราเริ่มไดเอทเราก็ทานอยู่ลดมา สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับอาจจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย แคลบวกลบ กลุ่มหนึ่งทานโปรตีนสูง สองจุดสี่ เท่าของน้ำหนักตัวในขณะที่กลุ่มหนึ่งทานโปรตีนอยู่ที่ หนึ่งจุดสอง เท่าของน้ำหนักตัวนะครับเช่นผมหนักแปดสิบผมอาจจะทานโปรตีนที่หนึ่งร้อยกรัมแต่อีกคนนึงเนี่ยทานอัดเข้าไปถึง สองจุดสี่ เท่านะครับเมื่อผ่านการไดเอทไปสักระยะหนึ่งผลออกมาครับกลุ่มที่ทานโปรตีนสูงครับสามารถที่จะมีมวลกล้ามเนื้อเพิ่มขึ้นแล้วก็ไขมันลดลงด้วยในขณะที่กลุ่มที่ทานโปรตีนต่ำนะครับผลปรากฏว่าไขมันลดลงเพียงอย่างเดียวนะครับกล้ามเนื้อไม่ได้เพิ่มสิ่งนี้อาจจะบอกอะไรกับเรานะครับจากงานวิจัยนี้ใช่ครับการลดไขมันสร้างกล้ามเนื้อคนที่ลดไขมันคุณทานโปรตีนสูงหรือไม่สูงเนี่ยมันอาจจะไม่ได้แตกต่างกันมากนะครับ แต่เมื่อไหร่ ที่เราตัดพลังงานจากอาหารเยอะๆอย่างในงานวิจัยเนี่ยฮะเขาตัดพลังงานจากอาหารลงถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นอะไรที่เยอะมาก เพื่อนๆน่าจะทราบดีนะครับว่าปกติแล้วเนี่ยเวลาถ้าเรา diet เนี่ยเราจะลดพลังงานของอาหารลงเนี่ยแค่ประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นโดยประมาณนะครับโดยประมาณเช่นคุณเคยเผาผลาญอยู่ที่ประมาณ สองพัน สองพันห้าร้อย แคลเนี่ยเราอาจจะลดลงนะครับเหลือแค่ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย ถึง สองพัน แคลในการเริ่มต้น diet แต่งานวิจัยเนี้ยเขาลดพลังงานจากอาหารลงเยอะแล้วในโปรแกรม diet ของเราเนี่ยนะครับเราจะมีโอกาสที่จะทานน้อยมากๆนะครับเหมือนในงานวิจัยนี้ไหมผมบอกเลยว่ามีแน่นอนนี่ฮะถ้าใครติดตามซีรีส์นะครับลดไขมันท้องล่างที่ผมได้สอนไปแล้วเนี่ยคุณจะพบว่าร่างกายของเรามันมีความสามารถในการปรับตัวสูงมากนะครับนั่นหมายความว่าเมื่อตอนแรกคุณทานอยู่ที่ สองพัน แคลหรือ หนึ่งพันแปดร้อย แคลอะไรก็ตาม คุณทำไปสักพักร่างกายจะชินแล้วถ้าเราอยากลดต่อเราทำยังไงครับเราก็ต้องลดพลังงานลงอีกเราอาจจะทานอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย หนึ่งพันหกร้อย สักพักหนึ่งครับร่างกายมันก็ปรับตัวได้อีกนะครับทำให้เราต้องลดพลังงานลงไปอีกนะครับเผลอๆอาจจะเหลือ ทานเท่า บี เอ็ม อาร์ เลยในช่วงท้ายๆของการลดไขมัน นั่นแปลว่าในช่วงท้ายๆของการลดไขมันเราต้องทานน้อยมากถูกไหมครับ โอกาสกล้ามหายมีแน่นอนนะครับไม่ต้องพูดถึงการลดไขมันพร้อมสร้างกล้ามนะมันแทบจะเป็นไปไม่ได้นะครับช่วงแรกในการลดคุณอาจจะลดพร้อมสร้างได้แต่เมื่อคุณลดไปจนไขมันเหลือน้อยแล้วเนี่ย คุณเอาแค่รักษาไว้ยังยากเลยนะเพราะฉะนั้นการทานโปรตีนสูงเหมือนในงานวิจัยนี้ก็ค่อนข้างมีแนวโน้มนะครับใช้คำว่ามีแนวโน้มที่จะให้ผลดีมากกว่าในการรักษากล้ามเนื้อ รวมทั้งมีงานวิจัยอื่นๆอีกนะครับผมยกตัวอย่างเช่นอย่างกลุ่มอาสาสมัครที่เป็นผู้หญิงนะครับเพิ่มพลังงานจากโปรตีนขึ้นเนี่ยสองร้อยห้าสิบแคลโดยที่ เขาทานอย่างอื่นเท่าเดิมนะแต่เหมือนนึกออกว่าอยู่ดีๆไปทานทานอาหารเยอะขึ้นน่ะบวกเข้าไปอีกสองร้อยห้าสิบแคลแต่ไอตัวที่เพิ่มขึ้นเป็นโปรตีน สิ่งที่เกิดขึ้นนะครับก็คือ อาสาสมัครไขมันลดลงแถมกล้ามเนื้อเพิ่มคุณนึกภาพดูทั้งที่มันทั้งที่อาสาสมัครเขาทานเยอะขึ้นน่ะแต่ไขมันลดลงกล้ามเนื้อเพิ่มนะครับอันนี้ก็เป็นงานวิจัยที่เขาทำในผู้หญิงส่วนงานวิจัยที่รวบรวมวิเคราะห์จากหลายๆงานอย่าง Systemic Review นะครับก็พบว่าเมื่อคุณเล่นเวทมามากกว่าหกเดือนการทานโปรตีนอยู่ที่ สองถึงสาม เท่านะครับของน้ำหนักตัวเป็นกิโลกรัมเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะให้ผลดีในการลดไขมันแล้วก็รักษากล้ามเนื้อได้ดีกว่าแล้วผมให้นักเรียนของผมเนี่ยทานอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ผมทานอยู่ที่ตัวเองนะฮะประมาณสองเท่าแต่นักเรียนของผมผมก็ให้ทานอยู่ที่ประมาณสองเท่าเช่นกันแต่ใครที่รู้สึกว่ามีปัญหาในการควบคุมความหิวก็สามารถที่จะดันโปรตีนขึ้นได้อีกเล็กน้อยสรุปก็คือถ้าแนะนำจริงๆนะครับการทานโปรตีนอยู่ที่ สองถึงสาม เท่าของน้ำหนักตัวจะให้ผลดีที่สุดในการลดไขมันสร้างกล้ามทีนี้บางคนเมื่อลดไขมันไปจนไขมันเหลือน้อยแล้วแท็กติกของผมนะครับหรือเทคนิคในการลดไขมันช่วงสุดท้ายเนี่ยอย่างที่ผมเคยสอนไว้นะครับเนี่ย ในซีรีส์การลดไขมันท้องล่างผมจะเพิ่มสัดส่วนการทานโปรตีนขึ้นอีกเล็กน้อยนะครับอาจจะดันขึ้นไปเพดานเลยที่สามเท่าน้ำหนักตัวเพราะช่วงนั้นโอกาสกล้ามเนื้อหายง่ายมากๆนะครับความหิวเพิ่มขึ้นมหาศาลเลยต่อแม้แม้กระทั่งช่วงสุดท้ายอ่ะเออที่ผมเล่าให้ฟังว่าผมทานโปรตีนสูงถึงสามเท่าแล้วนะตอนนั้นหนักอยู่เจ็ดสิบกว่าๆนะครับทานโปรตีนเข้าไปสองร้อยกว่าก็ยังหิวนะไม่ต้องนึกภาพถึงคนที่ทานโปรตีนในสัดส่วนที่น้อยกว่านี้นะครับก็อาจจะกล้ามเนื้อหายแล้วก็อาจจะล้มเลิกไดเอทได้นะในคนที่ต้องการที่จะลีนสุดๆจริงๆคุณอาจจะใช้กลยุทธ์นะครับในการดันโปรตีนในสัดส่วนที่สูงขึ้นได้ในการลดไขมันช่วงสุดท้ายครับสำหรับคนที่ทานโปรตีนอยู่ระหว่าง หนึ่งจุดหก นะครับถึงประมาณ สองจุดสอง กรัมต่อกิโลกรัมกระจายออกมานะครับเป็น สี่ถึงห้า มื้อ สมมุติว่า ผมหนักแปดสิบใช่ไหมผมอาจจะทานมื้อหนึ่งประมาณสี่สิบกรัมนะครับอยู่ที่ประมาณ สี่ถึงห้า มื้อก็ให้ผลดีที่สุดนะครับอันนี้จากการวิเคราะห์หลายๆงานวิจัย หวังว่า guideline การทานโปรตีนวันนี้นะครับก็จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆครับในการเลือกใช้และเอาไปปรับให้เหมาะสมกับเพื่อนๆได้มากที่สุดถ้าเกิดคุณอยากได้ความรู้ตรงนี้นะครับแบบละเอียดนะครับแล้วเอาไปปรับใช้กับการลดไขมันสร้างกล้ามเนื้อให้ได้ไวที่สุดนะครับผมแนะนำเลยนะให้ไปอ่านคัมภีร์แปลงร่างนะครับโดยเฉพาะเล่มที่หนึ่งผมจะพูดรายละเอียดไว้เยอะมากนะครับเกี่ยวกับว่าคุณจะทานโปรตีนคาร์โบไฮเดรตไขมันเท่าไหร่ถึงจะเหมาะสมกับเป้าหมายของเพื่อนๆมากที่สุดนะครับทั้งในช่วงการลดไขมันการรักษากล้ามเนื้อนะครับหรือลดไขมันมาตันแล้วเนี่ยคุณจะมีการปรับเปลี่ยนโภชนาการยังไงนะครับเพิ่มแคลอรี่ขึ้นเฮ้ยทานโปรตีนเท่าไหร่คาร์โบไฮเดรตเท่าไหร่ไขมันเท่าไหร่มีบอกไว้หมดนะครับหลักการเดียวกับที่ผมสอนนักเรียนในคอร์สออนไลน์แต่ผมเอามาสรุปนะครับเป็นตำราเลยนะครับเป็นเนื้อหาให้เพื่อนๆเนี่ยเอาไปศึกษาด้วยตัวเองได้นะครับใน Ebook คัมภีร์แปลงร่างเล่มที่หนึ่งนี้ถ้าใครสนใจเนี่ยก็สามารถทักกันเข้ามาทางช่องทางนี้ได้เลยนะครับอยากให้ผมทำคลิปแนวไหนเพิ่มเติมนะครับมีตรงไหนสงสัยก็สอบถามกันเข้ามา เจอกันคลิปหน้าครับผมอาจารย์ Gundam ครับ